สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกร หรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ แปดถ้วย ราชาถือเหรียญ The Fool หนึ่งไม้เท้า แปดดาบ The Lovers เก้าไม้เท้า เด็กถือดาบ ห้าเหรียญ Temperance จะรู้สึกเหงาเหงาว้าเหว หรืออาจจะรู้สึกว่าอยู่ไกลผู้คน ถึงแม้จะมีคนรอบข้างก็ตาม ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนอยู่ตัวคนเดียว หรืออาจจะเป็นช่วงที่ มีการใช้จ่ายเงินมาก เราก็จะต้องจ่ายเองจ่ายคนเดียว ต้องหาเอง มีค่าใช้จ่ายอะไรก็ต้องจ่ายเอง จะพึ่งพาใครก็ไม่ได้ ในเรื่องของการเรียนหรือว่าการงาน ก็อาจจะมีปัญหาหรืออาจจะอยากเปลี่ยนใหม่ หรือได้เปลี่ยนสาขาวิชาคณะใหม่ หรืออาจจะเปลี่ยน งานใหม่ หรืออาจจะ ไปเรียนอะไรที่ เอ่อ เริ่มต้นใหม่ เป็นความรู้ใหม่ หรือไปทำงานอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเดิม หรืออาจจะเป็นอะไรที่ เอ่อ ต้องเรียนรู้ใหม่ของงานใหม่ การเรียนการศึกษาอาจจะต้องไปอยู่ ในสถานที่ไกลหรือสถานศึกษาค่อนข้างจะห่างไกลจากที่ เอ่อ บ้านเกิดหรือที่อยู่อาศัยในช่วงวัยเยาว์ หรืออาจจะต้องมีการเดินทางไกล เพื่อไปเรียนหรือไปศึกษาดูงาน หรือไปฝึกงาน แล้วก็ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆบ่อยครั้ง แล้วก็อาจจะต้องมีการส่งงานบ่อย มีการสอบบ่อย แล้วก็อาจจะต้องมีการฝึกประสบการณ์อีกเยอะแยะมากมาย สาขาวิชาคณะ สายอาชีพที่อาจจะเลือกเรียนในอนาคต หรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาอยู่ สถาปัตยกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ การบริหาร การจัดการ การบัญชี วิทยาการจัดการ การบริหารธุรกิจและการบัญชี ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ สหกิจวิทยาการ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ต้องเดินทางระยะไกลๆ หรืออาจจะมีการพักค้างแรมที่ไกลๆหรือธุรกันดาร อาจจะต้องมีการเก็บข้อมูล หรืออาจจะต้องมีการแก้ปัญหาหน้างานหรือตามแก้ปัญหาตามเก็บงาน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นงานระยะสั้นๆ แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องทำบ่อย แล้วก็จะต้องมีความมุมานะอุตสาหะ แล้วก็ต้องขยัน ต้องอดทน การงานอาชีพที่อาจจะเลือกทำในอนาคต หรืออาจจะตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ วิศวกร หรือช่างที่เกี่ยวกับการก่อสร้างถนน วัดถนน ช่างโยธา วิศวกรโยธา หรืออาจจะเป็นช่างก่อสร้าง ช่างโครงสร้าง วิศวกรโครงสร้าง วิศวกรที่เกี่ยวกับ เอ่อ การสร้างอาคาร หรืออาจจะเป็นนักวิชาการ นักวางแผน นักวิเคราะห์ นักให้คำปรึกษาที่ปรึกษา นักให้คำปรึกษาด้านการเงิน ที่ปรึกษาด้านการเงิน นักสังคมสงเคราะห์ นักมูลนิธิ หรือเป็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่หรือนักสำรวจธรณีวิทยา หรืออาจจะสำรวจเกี่ยวกับธรรมชาติ ภูมิอากาศ ภูมิประเทศ หรือเป็นนักพยากรณ์อากาศ หรือทำนายเกี่ยวกับฟ้าฝน หรือการวัดปริมาณของน้ำฝน หรือความชื้นในอากาศ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำ หรือเป็นเงินประจำ ก็ค่อนข้างที่จะมีรายได้ที่ดี บางทีก็อาจจะมีเหลือเก็บ แต่บางครั้งก็อาจจะไม่มีเหลือเก็บ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการเอาไปใช้จ่าย บางทีก็ต้องมีการสำรองจ่ายในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานหรือเรื่องที่ไปช่วยเหลือคนอื่น หรือมีใครมาหยิบยืมเงิน หรืออาจจะช่วยเป็นบางครั้งบางคราว แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถึงแม้จะได้เงินคืนแต่อาจจะไม่ค่อยครบ ในกรณีที่เป็นประมาณว่าให้คนอื่นยืม หรือว่าออกให้ก่อนชั่วครั้งชั่วคราวหรือสำรองช่วยคนอื่น ส่วนที่เอาไปสำรองเรื่องการทำงานก็จะได้คืนครบอยู่ แต่ค่อนข้างจะช้า โชคลาภ ส่วนใหญ่โชคจะมาจากการทำงานเท่านั้น ไม่มีจากการเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่มีจากการลงทุน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าจะช่วยเหลือใครก็ควรจะดูฐานะตัวเอง แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว อาจจะเป็นไปได้ว่าทางบ้านมีใครที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บ หรืออาจจะเป็นโรคเครียด ก็ค่อนข้างจะไม่ได้รุนแรงอะไรก็รักษาตามอาการ ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวกับน้ำหรือในสถานที่ใกล้น้ำหรือในการเดินเดินทางที่ไปทำงานที่ใกล้สถานที่ที่มีความชื้นแฉะ ก็ควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ ความรักคนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอเจอใคร อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ยุ่งยุ่งอยู่กับการทำงาน แล้วก็อาจจะมีใจรักในงานมาก งานเป็นอะไรที่ค่อนข้างอิสระ แล้วก็อาจจะทำแล้วมีความสุขหรือยิ่งทำยิ่งชอบ ก็เลยยังคงมุ่งมั่นอยู่ ยังไม่สนใจที่จะไปคบหาใครหรือศึกษาดูใจกับใคร ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเล็กๆน้อยๆ อาจจะใช้โดยไม่คิด หรืออาจจะแบบชอบออกไปข้างนอกบ่อยๆ หรือเสียเงินจ่ายเงินไปกับการเดินทาง อาจจะเป็นค่าน้ำมันรถในระยะใกล้ๆ แต่ก็จ่ายจำนวนมาก หรืออาจจะอยากได้ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ที่แบบเห็นแล้วชอบก็ซื้อเลยโดยไม่คิด ก็เลยอาจจะทำให้ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเงินกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันสักเท่าไหร่ อาจจะแบบมองหน้ากันแล้วมีปัญหาแบบไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดเรื่องราวที่จะต้องเลิกลากัน แต่ถ้าเป็นอะไรที่แบบทำให้รู้สึกเสียความรู้สึกกันก็ควรจะคิดให้เยอะๆ วางแผนการใช้เงิน แล้วก็ปรึกษาหารือกันก่อนในทุกๆเรื่อง